สวัสดีครับ <laughs> อ่า วันนี้ก็มีสูตรหวย หลักสิบสองตัวล่างมาฝากกันนะผม เพราะว่า สูตรนี้นะผมอ่ายังเดินได้นะผมยังเดินได้ นะผมอ่าหลังจากหยุดไปงวดนึงยังเดินได้อยู่นะครับผม ก็เลยต้องมาอัปเดตต่อเนื่องนะครับผม เพราะอะไรครับผม เพราะว่าสูตรเนี้ย อ่า พอเข้าชุดกับสูตรหลักหน่วย อ่าได้หกชุดนะผมมัน เข้าครับผมอ่ากลับมาเข้านะผมงวดที่ผ่านมาครับผม หลังจากหลุดเป็นหนึ่งงวด หลังจากอัพ YouTube นะผม ไม่รู้มันอายหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ <laughs> เออนะผม กลับมาเข้านะครับผมเออกลับมาเข้าอีกนะผมถ้าเกิดใครได้จดสูตรไว้แล้วก็ติดตามก็จะรู้นะผมว่าการเข้าชุดของเลขสูตรนี้ กลับมาเข้านะผม ในชุดสองตัวล่างนะครับผม อ่ะแล้วผมมาดู กันนะผมว่าวิธีการคำนวณของสูตรนี้เป็นอย่างไรนะผมอ่าไม่ง่ายนะผมไม่ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ตั้งใจฟังนะผม <laughs> อาจจะไม่เข้าใจนะผมฟังห้ารอบยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะผม เออ แน่จริงเลย นะ ตั้งใจฟังกันนิดนึงนะผมผมอาจจะลิ้นพันกันนะผม <laughs> อ่ะนี่วิธีการคำนวณนะผมให้ใช้หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง ในงวดนั้นๆนะผมบวก กับหลักสิบนะครับอ่าได้เท่าไหร่นะผมให้นำมาวางเป็นตัวหลักตัวกลางนี่นะผม แล้วนับลดแต้มอืมเน้นหน่อยแล้วก็นับเพิ่มแต้ม อ่า มีลดกับมีเพิ่มนะผมอ่าก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมด สามตัวนะผมอ่าลดอ่านับลดแต้มเนี่ยหนึ่งแต้มแล้วก็นับเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มนะครับผมจากตัวหลักนะครับ อ่า เราดูตัวเลขกันเลยนะครับผม สาม บวก เจ็ดได้เท่ากับอะไรครับเนี่ย อ่าได้เท่ากับสิบ สิบเป็นเลขสองหลักนะครับอ่าก็เอาแค่ตัวหลังแค่ตัวเดียว อ่าก็คือเลขศูนย์นั่นเองนะผม สิบหรือศูนย์นับลดแต้มจะเป็นเก้านะครับผม นับเพิ่มแต้ม ก็จะได้ หนึ่งนะครับผมหรือว่าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคนะผม มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนี่นะผม สำหรับนำไปเป็นแนวทางในการ วางไว้หลักสิบ ในงวดถัดไปนั่นเองนะผม อ่าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงสูตรหลักหน่วยให้ด้วยนะครับผมของชุดนี้นะครับผมอ่า โอเคนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมอ่า ก็เป็นไงครับผม งวดถัดมาออกอะไรครับผมสองตัวล่างของ เลขท้ายสองตัวล่างนะครับผม ออก ศูนย์ เก้า เนี่ยผมเลขอะไรเข้าครับ อ่าเลขศูนย์เข้านะผมอ่า นี่ ตรงนี้ก็แปดบวก ศูนย์เท่ากับอะไรเนี่ย เท่ากับแปดนะครับผมแปดนับลดแต้มก็เป็นเจ็ดนับเพิ่มแต้มก็เป็นเก้ามีเจ็ดมีแปดมีเก้าครับผม วางไว้หลักสิบอ่าในงวดถัดไปนั่นเองนะครับผมงวดถัดไปออกอะไร ออก เก้า แปดอ่าสองตัวล่างออกเก้าแปดนะผมเลข อะไรเข้าครับผมเราเลขเก้านั่นเองนะผมเข้าหลักสิบเหมือนเดิมนะครับผม อ่าตรงนี้ก็คำนวณได้เป็นไงครับผมมีสามมีสี่มีห้านี่ สำหรับวางไว้หลักสิบหนึ่งงวดถัดไปนะผมงวดถัดไปออกอะไร งวดถัดไปสองตัวล่างออกสามสองอ่าเป็นไงครับผมเลขสามเข้านะครับอ่า นี่ส่วนตัวนี้ก็คำนวณได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งนะผม ที่นำไปเป็นแนวทางวางไว้หลักสิบหนึ่งงวดถัดไปนะผมงวดถัดไปออกอะไร งวดถัดไปออก เก้า สอง เลขเก้า ก็เข้าหลักสิบนะผมในการคำนวณเราก็มีเลขเก้านะครับผมเข้าหลักสิบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะส่วนว่า นี้ก็คำนวณได้ มีแปดมีเก้ามีศูนย์ใช่ไหมผมอ่าที่วางไว้หลักสิบหนึ่งงวดถัดไป งวดถัดไปออกแล้วครับผมงวดวันที่สิบหกเดือนสี่นะผม สองตัวล่างออก แปด เจ็ด เลขแปดมีไหมครับผมนี่อ่าเลขแปดอยู่นี่นะผมก็เข้าหลักสิบเหมือนเดิมนะครับผมนี่อ่านะครับ แล้วก็งวด งวดนี้ก็คำนวณได้เลขอะไรครับเนี่ยมีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะผม ที่ ให้นำไปวางไว้หลักสิบ อ่าในงวดถัดไปนะครับผม งวดถัดไปออกอะไร อ่า งวดถัดไปออกอะไรครับเนี่ย นี่งวดถัดไปออกอะไรสองตัวล่างออก ศูนย์สองเป็นไงครับผม นี่อัพลง YouTube ครั้งแรก <laughs> เป็นไงครับผมศูนย์สองโอ้โหโบเบครับผมไม่มีครับผม <laughs> ไม่มานะครับผมเนี่ย แหม อายกล้องจริงๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> อุตส่าห์พูดเล่นๆนะครับผมเนี่ย อัพครั้งแรกเลย เป๋ทุกทีนะครับผมอ่า นี่ ไม่มีนะผมผิดไปนะครับผมอ่าส่วนงวดที่ผ่านมาครับผมที่คำนวณได้มี แปดมีเก้ามีศูนย์นะผม อ่าที่วางไว้หลักสิบหนึ่งงวดถัดไปนะผมอ่าที่ให้วางไว้หลักสิบหนึ่งงวดถัดไปนั่นเองนะครับผม นำไปเป็นแนวทางนะครับผม อ่างวดถัดมาออกอะไรครับผมเนี่ย งวดถัดมาสองตัวล่างออก เก้าแปดอ่าก็คืองวดที่ผ่านมานั่นเองนะผม <laughs> เป็นไงผมเลขเก้ามีไหมอ่ามีนะครับผมนี่เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็พลาดไปแค่ หนึ่งครั้งนะครับผมหนึ่งครั้ง อ่างวดที่ผ่านมากลับมาแล้วนะครับผมนี่ กลับมาเข้าอีกแล้วนะครับผมกลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับผมน่าน่าจะคุ้นแล้วล่ะตอนนี้นะครับผม <laughs> อ่านะครับผม นี่อ่ากลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ถึงว่าที่จะถึงล่ะนะครับผมที่เราคำนวณได้เจ็ดบวกศูนย์ได้กับอะไรครับเนี่ยได้กับสิบอ่าสิบนับลดแต้มก็ได้ เก้า นับเพิ่มแต้มก็ได้สิบเอ็ดอ่าหรือหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าศูนย์กับสิบเอ็ดเป็นเลขสองหลักใช่ไหมผมส่วนสิบก็เอาเลขศูนย์ตัวหลังมาสิบเอ็ดก็เอาเลขหนึ่งตัวหลังมานั่นเองนะครับผม อ่ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะครับผม ที่สลับนำมาเป็นแนวทางวางไว้หลักสิบ ในงวดถัดไปคืองวดวันที่หนึ่งเดือนหกที่ถึงนั่นเองนะครับผมอ่า อ่าสูตรนะผมเป็นได้แค่แนวทางนะผม ขอให้ใช้วิจารณญาณกันมากๆด้วยนะครับแล้วก็นำไปเป็น แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมขออ่าขอให้ทุกท่านนะผม <laughs> รวยๆนะครับผมโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ